ชาวบ้านนาภูตำบลนาภูอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามค่ะมารวมกลุ่มแปรรูปทองเหลืองเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมครัวเรือนหลายคนบอกว่ายึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักมานานกว่า10 ปีแล้ว นายวรรณสามพลคำมากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านนาภูเล่านะคะว่าสมัยหนุ่มๆค่ะเคยไปทำงานเกี่ยวกับทำทองรูปพรรณที่กรุงเทพจึงได้รู้จักกับคนที่เคยทำงานทองเหลืองแบบนี้มีการพูดคุยติดต่อกันแล้วก็ขอกลับมาทำงานที่บ้านเพื่ออยู่กับครอบครัวจากนั้นค่ะต่อยอดต่อส่งสินค้าเหล่านี้ไปยังกรุงเทพมหานคร จากจุดเริ่มต้นที่ทำเครื่องประดับทองเหลืองกันแค่2คนก็คือสามีภรรยานะคะจากนั้นเริ่มชวนญาติเริ่มชวนเพื่อนบ้านมาทำด้วยกันมีการรวมกลุ่มกันกลุ่มละ5คนกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดมหาสารคามมาเป็นทุนในการประกอบอาชีพเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการซื้อเส้นทองเหลืองและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเงินที่กู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะถือว่าเป็นแหล่งทุนสำคัญที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำด้วย ชาวบ้านบอกว่าพวกเขามีรายได้ต่อเดือนเดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาทถ้าขยันบางทีค่ะเดือนหนึ่งได้เกือบ 20,000 บาทเลยทีเดียวที่สำคัญทำให้เศรษฐกิจในชุมชนดีคนมีรายได้แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่น
ถ้าเป็นเบอร์นี้เลยเบอร์ที่เนี่ยก็ประมาณโลนึงก็50เส้น20โลก็
เป็นพันนะ
1,000ตัว
อืม
ก็ประมาณ แบ่งให้ ที่ในสมาชิกผมนะครับ
อืม
ก็ตกประมาณคนละ300-400เส้นเดือน
อืม
หนึ่ง
แสดงว่าก็มีรายได้เดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นอยู่เนาะ
ครับก็หักค่าใช้จ่ายแล้วหักลวดค่าอะไรแล้วก็เหลือที่ว่านะครับประมาณ10,000 ถึง 15,000
ก็ขึ้นอยู่กับความขยัน
ครับ
การรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์เครื่องประดับทองเหลืองได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาชุมชนค่ะนอกจากนี้ค่ะยังขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งมีหน้าที่ส่งเสริมอาชีพให้กับสตรีเข้าถึงแหล่งทุนที่เป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำร้อยละ 0.1 เท่านั้นโดยสมาชิก5คนสามารถกู้เงิน 100,000 บาทมีระยะเวลาชำระคืน2ปีชำระ6เดือนต่อ1ครั้งดอกเบี้ยทั้งหมดไม่เกิน100 บาทนะคะถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีเงินทุนประกอบแล้วก็พัฒนาอาชีพค่ะ